สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ร่มๆครับแต่ด้านหลังของเราเขียวสวยงามเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของพื้นที่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมธนาทิพย์ชัยทองรัตน์ครับ
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรครับ
ตอนนี้อยู่อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะทำไมพี่ธนาถึงมาแนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกร
คืออาการปลูกหอมนี่เกษตรกร ที่เคยปลูกที่ผ่านมานะครับ ใช้สารเคมีเยอะมากนะครับผมก็เลยเล็งเห็นถึงความปลอดภัยให้แนะนำใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
โฟร์ทรี ของเรานะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็น อินทรีย์
ครับก็คืออยากได้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่านะครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีจ้า ฉันชื่อนางในเนตรพนมเขตจ้า
อ่า พี่นายเนตรพี่เนตรนะพี่เนตรหอมแบ่งใช่ไหมด้านหลัง
จ้า จ้า
กี่ไร่ครับ
แปลงนี้สามไร่จ้า
พี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีแล้วจ้า
เจ็ดปีแล้วแล้วปีนี้พี่ธนามาแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษ
จ้า จ้า
อ่ะเอาตรงๆไม่เสียเวลาก่อนหน้านั้นกับปัจจุบันนี้ แต่ก่อนต้นทุนเท่าไหร่ยังไงเคมี
แต่ก่อนต้นทุนมันก็แพงกว่านี้อยู่จ้า ประมาณแปลงนี้ก็สิประมาณสามหมื่นกว่า
อืม
แต่ว่าพอแต่มาใช้อันนี้ก็บ่พอหมื่นจ้า
สามหมื่นกว่า อืมก็คือสามเท่าเลยนะ
เอาลด
จ้า
เออ
ลดเยอะเลย
นะครับลดลดต้นทุนไปสามเท่าเลยแต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการฉีดฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
สามเทื่อแล้วจ้าแปลงนี้
สามเทือนะไม่ใช่ครั้งนะสามเทือนะครับนะฉีดไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
<laughs> นะครับกี่วันฉีดประมาณระยะห่าง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับซึ่งอายุมันก็สั้นอยู่แล้วเนาะหอมแดง
จ้า
ครับ
นะครับใช้ทุกตัวเลยปะ
ครบทุกตัวจ้า
อืมนะครับ
ใช้ทุกตัวเลย
แล้วการเจริญเติบโตของหอมแบ่งของเราเป็นไงบ้าง
ก็ มาสักไม้ไว้ เวลาจะให้ยา ก็ทุกทุกเทื่อนี่จะความยาวจะประมาณสามเซนจ้ะ
คือหมายความว่ามันเจริญเติบโตขึ้น
สามสามนิ้ว
จ้า สามนิ้ว
อ๋อ
อ๋อสามนิ้ว
อือสามนิ้วบัดนี้
สามนิ้ว
ก็คือปักไม้ไว้เป็นเกณฑ์แล้วก็
แม่น
อืม
ฉีดไปแล้วก็ดูว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
จ้า จ้า
ครับ
อ๋ออ้าวแล้ว
อืม
แล้วความแตกต่างระหว่างสภาพต้น แต่ก่อนที่ใช้เคมีกับปัจจุบันนี้เป็นยังไง
เคมีเราใช้คันได้อายุจะติดปลาย
ติดปลายคือ
ติดปลายไหม้
อ๋อ
ปลาย
แดงแดงตรงยอด
อ่าปลายจะแดงแดงแล้วก็ไหม้
จ้า แม่นแม่น
ขาวๆเลย
อืมแต่แล้วของเราเป็นไหม
แม่น บ่จ้า เปลี่ยนมาใช้อันนี้ก็บ่มีติดปลายจ้ะ
อืม อืมพึงพอใจไหมแบบนี้
พอใจอยู่จ้า เพราะว่าสีหอมดำดี
อ่านะครับ
อืมสีมันเข้มมันสดตลอด
อืม
คิดว่าคิดว่าแบบนี้ได้น่าจะได้ราคาดีใช่ไหม
แม่น จ้า แม่ค้าเขามักจั่่งซี้ล่ะ
อ๋อถูกใจแม่ค้าด้วย
อืมโอ <laughs> อ่าแล้วถูกใจแม่ค้าด้วยแล้วถูกใจพี่พี่เนตรไหมครับ
ถูกใจอยู่จ้า เพราะมันถูกแหม
อ่า
อั่น ค่าเนี่ย
ครับ
ต้นทุนอ่ะ
ต้นทุนเนี่ยมันลดลงหลายเติบ
เออต้นทุนก็ลดความปลอดภัยได้ไหม
อ๋อ
ได้จ้า
ได้ต้องสวมนกกรงหน้ากากไหม
อืม
บ่จ้า
อ่าผลลัพธ์ก็ได้
แม่น
โอเคสุดยอดมากต้องขอบคุณพี่ธนาเนาะมาแนะนำสิ่งดีๆให้
จ้า
อ่าเดี๋ยวเอ่อก็คงจะต้องมาติดตามดูว่าสามไร่หอมแบ่งของพี่นายเนตรจะได้เป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ธนาลองติดตามดู
ครับ ได้ครับ
นะครับแล้วก็แชร์มาให้พวกเราฟังกันเนาะแต่ที่แน่ตอนนี้สุดยอดครับปลอดภัยประหยัดลดต้นทุนผลลัพธ์ได้แน่นอนวันนี้เกษตรพิทักษ์โลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ